ไม่ บ่แม่นพ่อใหญ่ป้อบ่
เออ
ไม่ไปขอวีซ่าเรากันนะ ไปไปไป
สายตานี่ก็ได้โอ้ อยู่เซน พากันมาอย่างสองคน
ข้อยได้ยินไทบ้านเขาซ่าแหม
มาจากไหน
ว่าเจ้าอั่นเป็นนักขายมือทอง ขายบ้านเก่ง
บ่
แม่น ซุมข่อยก็เลยแบบว่าสิมาขอวีซ่าแหน่จังซั่น
โอ้ มาถึงหม่องแล้ว นี่แหละนั่งกูนั่งอยู่นี่แหละ
หือ
เดือนนี้ฝากไปสี่หาหลังกันตัว
ป๊าดว่ะ
เงินส่วนต่างนี่จักสิเอาไปใส่ ใส่ยังบ่เบิดอยู่นี่
จั่งซั้นเจ้าฟ้าวสอนซุมข่อยซุมข่อยสิได้รวย
บ่อยากเป็นอยู่บ่
แม่น อยากเป็น
อยากเป็นเลย
โอ้ยแนวสิมันมีหลักการเขาเว้าตัว
หลักการที่
อืม อยากเป็นบ่โอ้ย
อยากเป็น
เป็น
คันเขาเว้าอย่างนี้ซุ้มตัวต้องเป็นลูกคู่ให้เขาดิ
อืมลูกคู่บ่
เนาะ เออเป็นลูกคู่
โอเคได้ครับได้ครับ
เอาตั้งใจพร้อมเลยเด้อเออบ้านของเรา
สวย
บ้านของเรา
สวย
บ้านของเรา
สวย
ทำเลดีทำตามหลัก
ฮวงจุ้ย
ทำตามหลัก
ฮวงจุ้ย
ทำตามหลัก
ฮวงจุ้ย
ติดกับทาง
หินแห่
ติดกับทาง
หินแห่
ติดกับทาง
หินแห่
อยู่ใกล้
วัด
อยู่ใกล้
วัด
อยู่ใกล้
วัด
ติดกับ
เมม
ติดกับ
เมม
ติดกับ
เมม
อยู่ข้าง
ป่าช้า
อยู่ข้าง
ป่าช้า
อยู่ข้าง
ป่าช้า
หนีสูหนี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 ไปไว้โอ้ บอกพ่อสูมาซื้อเด้อ บ้านอยู่ติดกับวัดกับป่าช้านี่โอ้ คนเลยขายแล้วบ้านกูนี่ เบิดแท้ๆ โอ้ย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 มึงจะไปเขาเรื่องเขาซ่าเด้อว่ามาหากู โอ้ซุมนี่ ตาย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 